จากการจัดสร้างวัตถุมงคลขุนแผนซุ้มเรือนแก้วในอดีต จากเกจิดังยุคเก่า หลวงพ่อกวย หลวงพ่อเต๋ รวมถึงขุนแผนหกบ้านกลาง สู่การจัดสร้างขุนแผนซุ้มเรือนแก้ว ยุคเกจิปัจจุบัน หลวงปู่แก้วสุทธิยโน สำนักสงฆ์ป่าสมุนไพรเขาไม้แก้ว จังหวัดปราจีนบุรี ด้วยพุทธศิลป์ยุคเก่านำมาบทผสมกับมวลสารเก่าที่ทางสำนักสงฆ์ได้รวบรวมไว้ในการจัดสร้างวัตถุมงคล ผงใบลาน ผงพายแม่แก้วแม่สิรินาถ ผงขี้เถ้าผี ดินป่าสมุนไพรเขาไม้แก้ว ว่านนางกวัก และมวลสารสำคัญอีกมากมายนำมาบทผสมรวมกันในขุนแผนซุ้มเรือนแก้ว ซึ่งนำมาผสมในขุนแผนด้วยแล้ว ย่อมเกิดคุณสูงสุดในวัตถุมงคล สามารถร่วมสั่งจองได้แล้ววันนี้ ตามศูนย์จองชั้นนำทั่วประเทศ